ไป ไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้
ดีเก
ขวาเอมันตาขวา ขวา ขวา
หนึ่งคู่ มายกที่หนึ่ง บัวขาว ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับมอบรางวัลให้คนละหนึ่งพันบาทครับเอา เบียร์ตู บัวขาวเอาใครจะโดนของใครเบียร์ตูตัวซ้ายตัวขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเอาบัวขาวข้างซ้ายเอาซ้ายขึ้นเบียร์ตูบัวขาวไอ้ มาแล้วถูกคู่ครับคู่นี้ นี่แหละครับดวงดีครับได้คนละหนึ่งพันบาทชกให้สนุกนะเว้ยเอา มา แข้งขวาเพียวตู ได้หนากว่าครับเพียวตู ต่อยขวาไม่โดนบัวขาวยังไง เอาต่อยซ้ายบัวขาว แข้งซ้ายเอาซ้ายเอา มา มาสิ ใหญ่กว่านี้ก็เจอมาแล้วบัวขาวบอกมา เอาโถโถโถเข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆเอ้ยแลกแข้งคนละทีเมียนตู เมียนตูต่อยขวาซ้ายไม่โดนบัวขาวหุบซ้ายบอกมาเลยโอ้โหเลยเอาละเว้ยโอ้ยโดนแล้วเอา แลกแล้ว เอาบัวขาวเข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆมาใครจะโดนของใคร มาสิ เข้าใกล้ๆแข้งขาไม่ได้ยาวเว้ยเข้าใกล้ๆเว้ย เอาเบียตูเบียตูขยับขยับเข้าไปขยับหลอกหลอกเอายังไงใครจะออกใครจะออก เอายังไงบัวขาว แข้งซ้ายโดนมาซ้ายโดนขวาเอา เอาเลย ซ้ายไม่ถึง ขวาเอาเว้ย เอาแล้ว เดี๋ยวตู เดี๋ยวตูขยับเข้าหา เข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆแข้งขวาซ้ายขวาแลกแล้วเอา เอา ไอ้อยากไอ้อยากเร็วเฮ้ยมากลางเวทีพี่เลี้ยงนั่งลงเออ มาเอาโถโถ เข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆเออเอา เข้าใกล้ๆเออไม่ต้องอยู่ห่าง ไปซ้ายขวาเมียตู แข้งซ้าย เอ
บัวขาวอิสลามยิมกับเมียตู
อ เอา เลยเข้าไปใกล้ ออกอาวุธเยอะๆเอาเอา ใส่ไปเลย ไม่ต้องรอเวลาแล้วไม่ต้องดูชั้นดูเชิงแล้วคาดเชือก เอาบัวขาวเต็มที่เลย เร็ว ชกไว้ อย่ามัวเต้น เอาให้สนุกเอาให้สนุกเร็ว เอาเร็ว เอาแลกกันเลย เอาเอาแล้วเมียนตู เมียนตูพิวเลย เมียนตูไอ้บัวขาว เอาแล้วโอ้ยเอา แลกแล้วใครได้ของใครมา เอา แทงซ้ายบัวขาวเอา ได้แทงซ้ายหนึ่งที เอา เอาเลยออกอาวุธทำได้ทำ สับศอกต่อยซ้าย เอาเร็วเร็ว เอาให้สนุกเข้าใกล้ๆโตแล้วเอา เมียตู เอาฟันศอก เอายังไง เอายังไงบัวขาวเข้าใกล้ๆ เอาเมียตู เดินเข้าหาขยับขยับเข้าหาเอาเอายังไงออกไม่ออกเอาไม่ออกออกไม่ออกไอ้บัวขาวเอายังไงแล้ว เฮ้ยเข้าไปใกล้สิวะเอาเฮ้ย เฮ้ยโดนหมัดเหมือนกันเว้ยเอา เอาเร็วเร็วบัวขาวเร็ว เอา เร็ว เอาเอา เอา เอาเอาสั่งเลยเออมันต้องอย่างนี้เอา เอาเร็ว เอาเข้าไป ไป ไปเดินแข้งขวาเหมือนกันเลย เอา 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 ใส่เข้าไป เอา โอ้โห
เราไม่รับคะแนนนะครับน็อกอย่างเดียวนะครับ
เอายกที่สามยกสุดท้ายแล้วเต็มที่เลย แข้งซ้ายบัวขาวต่อยขวาเอาแลกเลยแลกกันเลยไม่ต้องถอยแล้วแลกเลยเอา ใครจะได้ของใครเร็วบัวขาวเร็ว เบนตูเร็วเร็วเอา ใส่เข้าไป มาเอาเลย เอาโถโถโถ เอาเลยเอา เอา เอา เอาเข้าไปใส่กันเข้าไปเร็ว เอาเลยเอาเอาเข้าไปเอาเอาเลยเอาเอาใส่เข้าไปใส่เข้าไปไล่กันเข้าไปเอาเอาใครจะโดนของใครมาเอาเข้าไป เออมา เอาเลย ยกสุดท้ายแล้วไม่มีคะแนนคาดเชือกเลย มาใครจะโดนของใครบัวขาวเอา เอาหุบซ้าย อย่าก้มเว้ยอย่าก้มเว้ย แข้งซ้ายเอาเร็ว ขวาคืนเมียตูบัวขาว เอาเอาใส่แล้วนะแข้งขวาเอา เอาใส่เข้าไป เอาเข้าไปโอ้โหมาเอาเอา เอาเอาเอาเข้าไป เอาโอ้ยโอ้โห มาสิ เอา ใครจะโดนของใคร มาโอ้ย มาเร็วยกสุดท้ายแล้ว ครบยกเสมอ แทงไว้หลบได้ไว้โอ้ไม่โดนใต้ขวาโอ้โห ดีหลบได้ไม่หลบได้มึงขอขาดแน่มึงเอ้ยเฮ้ย ขวาไม่ถึง เอาเมียตูเมียตูทีบใต้ขวาเอาบัวขาวยังไง เอายังไงบัวขาวแข้งซ้ายเอา เอาซ้ายซ้ายขวาเอา เอาอีกทีเอาแลกกันเข้าไป โอ้โหสุดยอดสุดยอดกระดิ่งแมวเอาแล้วว้าย เอา เอาเอา มา เอาใส่กันเข้าไปเอา เอา เอาเข้าไปเอา โอ้ หมดยกพอดีครับขอเสียงตบมือหน่อยครับโอ้โห เสมอกันไป โอ้สุดยอดสุดยอดอ่า สุดยอดครับทั้งคู่ อ่าเสมอกันไป